สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าจาก Shopee กันค่ะ จะมีขั้นตอนอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนการสั่งซื้อ ขั้นตอนแรกนะคะ กดเข้าแอป Shopee นะคะ แล้วก็กดค้นหาเป็นชื่อสินค้าหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะซื้อนะคะ เสร็จแล้วก็ค้นหาเลย แล้วก็เลือกสินค้าที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้สินค้าที่ต้องการนะคะ เราก็เลือกกดซื้อนะคะ แล้วก็เลือกสไตล์ แล้วก็ซื้อสินค้าค่ะ ใส่ข้อมูลนะคะที่อยู่แล้วก็การชำระเงินให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วก็จะเป็นรายละเอียดคำสั่งซื้อของเรานะคะ ก็จะมีเลขพัสดุไว้ให้ตรวจสอบนะคะ ว่าตอนนี้พัสดุของเราถึงไหนหรือว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ สามารถดูได้ที่หน้านี้เลย หน้านี้จะเป็นคลิปวิดีโอการแกะสินค้านะคะ เพื่อดูสินค้าว่าถูกต้องและครบถ้วนหรือไม่นะคะ ซึ่งจะต้องทำการอัดคลิปไว้นะคะ เผื่อเวลาสินค้ามีปัญหาเราก็จะสามารถส่งเคลมได้นั่นเองนะคะ และนี่คือสินค้าที่ได้รับถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ทางสมาชิกผู้จัดทำขอขอบคุณที่รับชมค่ะ